แต่การบวชมาเนี่ย มันไม่บวชมาเพื่อรู้นั่นรู้นี่นะท่าน บวชมาเพื่อฝึกปฏิบัติให้มันเห็นเห็นชัดว่าไอ้สิ่งที่รู้นั่นรู้นี่มันเกิดมาจากอะไร ถ้าหากว่าท่านรู้นั่นรู้นี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ แล้วท่านจะตัวเข้าไปเป็น นั่นก็ไปไม่พ้น หนีไม่พ้นนรกท่าน ตัวนรกตัวแรกท่านยังหนีไม่พ้นเลย จากการที่ท่านปฏิบัติ ไม่ใช่เรานั่งสมาธิจนเนี่ยแล้วเป็นคนดีเพราะสมาธิสมาธิไม่ได้ทำให้ท่านเป็นคนดีท่าน ท่านนั่งสมาธิแล้วท่านได้บุญยิ่งใหญ่กว่าทำนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นข้าวเปรียบเปย นั่งสมาธิเฉยๆ ก็ไม่ได้บุญยิ่งใหญ่อย่างนั้นไม่งั้น ไตรบรรทายตายในสมาธิต้องเป็นพรหมดิ ไม่เห็นจะเป็นพรหมเลย ไม่ได้เห็นว่าจะเข้าไปถึงไหนเลยแต่บรรทายได้อรูปฌาน เข้าไปถึง อย่างน้อยก็มี ระดับของ ความว่างคืออากิจจัญญาจายตนะ ถูกต้องไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้าไปถึงระดับนี้เนี่ย ทำไมไม่ได้เป็นพรหมล่ะยังมาทำไมเป็นสัมภเวสีล่ะใช่ไหมแสดงต้องมีเหตุมันเราเนี่ยเรียนรู้ธรรม ฟังธรรมมาเราไปอ่านอ่านที่เขาว่ามา ใครว่ามาบ้างก็ไม่รู้แล้วไปลอกลอกสืบสืบต่อต่อกันมาแล้วเราบอกนี่คือความจริงมันไม่จริงท่าน สมัยก่อนข้าก็เชื่ออย่างนั้นเชื่อว่าจริงเขาเรียกว่า เชื่อไปตามโลก ว่าตามกระแสโลก แล้วก็ว่าไปตามกระแสของตนเองว่าตัวเองก็อ่านมาฟังมาก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันก็ ชี้บอกคนอื่นไปสืบเนื่องแต่พอได้ฝึกได้ปฏิบัติ นั่นแหละมันเห็นความจริง อย่างพวกท่านได้ฝึกปฏิบัติเห็นความจริงท่านเห็นว่าพลิกไปจากที่ท่านคิดไหมทุกทุกสิ่งอย่างเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เหมือนไม่ต้อง เหมือนไหมน้องฮุกท่านฝึกอยู่เหมือนไหมเทพ เหมือนไม่ใช่ เหมือนไหม ไม่เหมือน มันคนละเรื่องคนละราวกันใช่ไหมคนละเรื่องคนละราวกันในเรื่องที่จะ เข้าใจที่เรา นี้กันมาเพราะงั้นเรื่องพวกนี้มันพูดเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติ สงฆ์ที่ปฏิบัติ สงฆ์ไม่ปฏิบัติเอาแต่นั่งเขียนนั่งอ่านมันก็ มันก็ แหกกระเชอ ฮะ มันก็แหกปากว่างั้นว่านี่เพราะมันไม่เคยปฏิบัติมันนั่งแต่อยู่ในห้อง งั้นคนปฏิบัติเนี่ยมันจะคุยรู้เรื่อง มันจะรู้เลยเฮ้ยนี่ท่านพูดจริงหรือไม่เพราะว่า เคยปฏิบัติ